นะก็ สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วเนาะ อุปสมบท นาคโมนะ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการ ศึกษาเรียนรู้แล้วนะ พรุ่งนี้ก็เริ่มเจริญภาวนากัน นะ คืนนี้คงต้องเริ่ม เรียนพระวินัยกันแล้วนะ เห็นว่ามีเพื่อนของ พระไหนก็ไม่รู้นะ เอาเหล้าเข้ามาดื่มด้วย <laughs> ในงานบวช แอบเอาเข้ามานะมานั่งซุ่มกินเหล้ากันอยู่ ในคนไทยเราติดนิสัยอย่างเงี้ยนะ คือแยกไม่ออกว่าอะไรคืองานบุญ งานบุญหรืองานบาป <laughs> นะ งานบุญต้องมีอบายมุขนะ ทำบาปแลกบุญก็ขาดทุนเรื่อยไปนะ เราสังเกตดูแล้วกันนะเวลามีงานงานศพงานบวชงานแต่งอะไรก็ช่างเลย นะไอ้งานแต่งเนี่ยยกไว้นะว่าโอเคละบางทีก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยม ไม่ค่อยนิมนต์พระไปยุ่งกับงานแต่งสักเท่าไหร่ นะจะเมาจะเฉลิมฉลองอะไรก็ว่าไปนะ นะ แต่งานบวชเงี้ยนะ งานทำบุญงานศพเงี้ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลคือไม่ควรจะมี นะเพราะอะไรเพราะว่า นะ ถ้าเราสำรวจตรวจสอบดูแล้วเนี่ย นะ งานบวชงานหนึ่งเนี่ยใช้เงินไปสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ นะ สมมติเราจัดงานบวชอยู่ที่บ้านนี่นะ นะใช้เงินไปสักเท่าไหร่แล้วมันเป็นบุญกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นบาปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าคำนวณออกมาแล้วเนี่ย บาปมากกว่าบุญซะด้วยซ้ำไปเลยไม่รู้ว่าจะได้ไปเอาบุญตรงไหนยิ่งงานศพยิ่งแล้วนะ นะเราจะทำบุญอุทิศเงี้ยให้กับส่วนมากก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วนะ ลองเช็คดูสิบุญกี่เปอร์เซ็นต์บาปกี่เปอร์เซ็นต์ เผลอทั้งงานเนี่ยมีแต่บาปทั้งนั้นเลย นะบุญมีแต่เวลาเฉพาะพระประสวดอยู่สิบกว่านาทีแล้วก็ ถวายจตุปัจจัยกลับละนะ มีอยู่มีอยู่แค่นั้นนะ นี่ตามบ้านนอกส่วนมากเป็นอย่างนั้นถ้าตามในเมืองก็เดี๋ยวนี้เขายังชั่วว่า พระท่านไม่ ให้มานอนเฝ้าศพไม่ต้องมานั่งเขย่าเฮโลเฝ้าศพอะไรอย่างเงี้ย ถ้าในเมืองจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าชานเมืองก็เยอะแยะนะ นะ เลยไม่รู้จะเอาบุญไหนไปอุทิศให้กับญาติพี่น้องที่นี่ <laughs> มีแต่บาปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะบุญมีสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างมาก นะ เรื่องพวกนี้เรื่องที่ถ้าเราคิดอย่าง มีเหตุมีผลหน่อยนะ ดำเนินชีวิตอย่างสมเหตุสมผลหน่อยมันไม่ไปทำอะไรที่มันไม่เข้าท่า นะเพราะอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำสิ่งที่เป็นอกุศลหรือกุศลก็ตามเถอะ มันล้วนแล้วแต่มีผล นะมีผลส่งให้เราทั้งนั้นนะ เพียงแต่ว่าผลมันอาจจะยังไม่ปรากฏตอนนี้นะ แค่นั้นเอง สังเกตดูสิถ้าเราล่วงการผ่านวัยมาพอสมควรแล้วนะ เราสังเกตเห็นได้เลยว่าเอ๊ะทำไมเราป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้ทำไม นะมันไปเจอเหตุการณ์นู่นนี่นั่นนะแล้วลองตรวจสอบย้อนกลับไปดูนะเอ๊ะเราไปทำกรรมอะไรมา นั่นมันจะเห็นร่องรอยของกรรมทั้งหลายเนี่ยปรากฏ นะปรากฏทางกายมั่งทางใจมั่งเนี่ยให้เห็น ปัญหาของ ชาวพุทธที่ไม่เรียนรู้สิ่งที่พระเจ้าสอนก็คือ นะ ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าสิ่งที่สิ่งที่เราทำอย่างนั้นมันถูกหรือผิด นี่คือปัญหานะ นะแล้วส่วนมากก็มักจะบอกว่าใครๆเขาก็ทำกัน นะ งานบวชเขาก็เมากันทั้งนั้นแหละงานศพเขาก็เมากันทั้งนั้นแหละอะไรเงี้ยไอ้ใครๆเขาก็ทำกันนี่ มันแปลว่าไม่ได้ใช้ปัญญาอะไรเลย แค่นั้นเอง เหมือนไอ้ถวายสังฆทานเนี่ยซึ่งเราได้ยินกันมาบ่อยอาตมาก็พูดบ่อย นะ อย่าไปซื้อไอ้ถังเหลืองที่เขาขายไม่รู้ในนั้นมีอะไรมั่ง นะ อยากถวายสังฆทานก็เดินเข้าไปเซเว่นเยอะแยะนะ นะก็เดินเข้าไปในห้าง นะ เราอยากถวายอะไรล่ะ ที่มันดีๆหน่อยอย่างเงี้ยนะก็ซื้อใส่ถุงหิ้วไปถวายเลย นะ ถวายก็ถวายแก่สงฆ์นะไม่ใช่ถวายแก่เจ้าอาวาส <laughs> นะไม่งั้นมันก็ไม่เป็นสังฆทานอยู่ดีนะ นะถวายสังฆทานแต่เจาะจงบุคคลเนี่ยมันก็ไม่เรียกว่าสังฆทานเนี่ย นะ สังฆทานแปลว่าให้ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะนั่นก็ต้องจะเรียกว่าสังฆทานอย่างเงี้ยนะคือแค่เรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจกันแล้วเนี่ย นะก็เลยไม่รู้ว่าอะไรคือดีอะไรคือไม่ดี นะ เห็นใครเห็นเขาทำกันไหมงั้นกูก็ทำ ตามเรื่องตามราวแค่นั้นเองเนี่ย บางทีเรื่องง่ายๆที่ไปเห็นเยอะมากเลยคือถ้าช่วงเนี้ย นะเป็นช่วงที่คนไทยไป อินเดียกันบ่อยนะ ไปเที่ยวอินเดียสี่สังเวชนะสังเวชนียสถาน สถานที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาปรินิพพานเนี่ยเราก็นิยมแห่ไปกันสำหรับคนที่พอจะมีสตางค์อยู่บ้าง แล้วคนไทยไปทำยังไง เอาทองไปปิด ซึ่งชาวพุทธประเทศอื่นเขาไม่ทำกัน นะฮะ มีแต่ชาวไทยนี่แหละเอาทองไปปิดเลอะเทอะไปหมดทีนี้ นะแต่ไอ้ทองดีๆหน่อยก็ไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ทองราคาถูกๆเนี่ยปิดได้สักวันสองวันดำไปหมดแล้วทีนี้ นะสถานที่ที่เขาบูชากลายเป็นกระด่างกระดำไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ นะเห็นแล้วก็มีความรู้สึกสลดสังเวชไป ตกลงนี่เราไปไปแสวงบุญหรือไปแสวงบาปกันก็ไม่รู้ นะ ไปทำให้สถานที่เขาเลอะเทอะเปื้อนนะ นะ ดูแถวสุโขทัยเงี้ย อยุธยาเงี้ยนะที่ ทองคำเปลวไปแปะตามเล็บพระ <laughs> นะ เล็บพระพุทธรูป <laughs> นะ เห็นแล้วก็มีความรู้สึกเออกูน้อยชีวิต นะพุทธรูปท่านก็งามอยู่แล้วนะไปเอาทองไปแปะอย่างกับพระทาเล็บ <laughs> นะเหมือนกับมีสีทาเล็บอยู่อย่างนั้นนะเห็นแล้วก็มีความรู้สึกเออ เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็คิดกันไม่เป็นเนาะ ในการที่จะไปทำลายอะไรซึ่งเป็นโบราณวัตถุ หรือสิ่งที่เคารพกราบไหว้อย่างเงี้ย ไม่ต้องอะไรมากนะเนี่ย นะ หลวงพ่อพุทธชินราชอย่างเงี้ยนะ นะ ไปบนกัน หัวหมูอย่างเงี้ยนะ <laughs> หัวหมูร้อยหัวห้าสิบหัวอะไรไม่รู้ มันมันใช่ไหมเนี่ยนะขณะที่พระเจ้าสอนให้เรามีเมตตาเราดันเอาหัวหมูไปแก้บน นะนี่ความรู้สึกว่ามันขัดแย้งมันย้อนแย้งอะไรกันแปลกๆนะทำไมเราคิดกันไม่เป็น นะ โดยเฉพาะเรื่องบุญเนี่ยนะ สิ่งที่พระเจ้าสอนไว้เนี่ย นะอย่างเช่นสอนในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุสามประการเนี่ยทานศีลภาวนา สังเกตไหมว่า ไอ้ที่จะต้องให้เป็นวัตถุสิ่งของก็มีแค่เรื่องทานอย่างเดียว นะ เรื่องศีลภาวนาไปว่าเราต้องมาฝึกตัวเองละ ยิ่งถ้าเป็นสิ่งที่พระอาจารย์ท่านรวบรวมเอาไว้นะ นะบุญกิริยาวัตถุสิบประการอย่างเงี้ยนะ นะก็มีแต่เรื่องทานอย่างเดียวที่จะต้อง นะ ไปถวายสังฆทานไปตักบาตรทำบุญอะไรเงี้ยนะคือที่จะต้องเสียวัตถุสิ่งของก็มีอยู่ข้อเดียวอีกเก้าข้อที่เหลือไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุตรงไหนเลยมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องฝึกตัวเองทั้งนั้น นะไอ้นี่สำคัญนะ นะศีลก็ฝึกพฤติกรรมของตัวเองให้มันดีขึ้นภาวนาก็ฝึกจิตตัวเองฝึกปัญญานะเจริญ พัฒนาจิตพัฒนาปัญญาของตัวเองไปอย่างนี้นะ นะ หรือความอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตัวกันมีจิตอาสาช่วยเหลือการงานของส่วนรวมอะไรเงี้ยนะ ถามว่ามันเสียเงินเสียทองเสียวัตถุสิ่งของอะไรไหมเนี่ยมันไม่ต้องเสีย นะ การศึกษาธรรมการแสดงธรรมการแนะนำสิ่งที่ดีแก่คนอื่นอะไรเงี้ย การให้โอกาสคนอื่น นะชักชวนคนอื่นเขาได้ทำบุญ ร่วมบุญกันอนุโมทนาบุญกับเขาเวลาเห็นใครเขาทำความดีเนี่ย มันเสียเงินสักบาทไหมเนี่ย หรือไม่ก็ปรับความเห็นให้มันถูกต้องอย่างนี้นะถูกตรงอย่างนี้นะ นะเป็นสัมมาทิฏฐิอย่างนี้นะ มันไม่ได้เสียเงินสักบาท แต่เราก็ติดอยู่แค่ว่าถ้าทำบุญคือต้องให้ทาน นะหนักเข้าหนักๆก็ได้คือทำบุญก็จะต้องถวายสังฆทาน <laughs> โยมก็จะติดอยู่แค่นี้ว่าเข้าวัดก็จะต้องมาถวายสังฆทานแล้ว นะคิดว่านี่คือการมาทำบุญ ปัญหาคือแล้วไอ้ที่ทำอย่างนั้นใจเป็นบุญไหม เพราะบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณภาพของจิตในขณะนั้นนะ นะ จิตเราเป็นบุญไหมล่ะจิตเป็นบุญแปลว่าอะไรบุญนั่นแปลว่าขัดเกลา ยิ่งทำใจยิ่งเบาอย่างเงี้ยนะ นะ หรือทำสิ่งที่ทำอย่างนี้เป็นกุศลไหมนะกุศลแปลว่าฉลาดยิ่งทำยิ่งฉลาดมากขึ้น รู้จักเลือกวัตถุสิ่งของที่จะให้รู้จักเลือกที่เลือกบุคคลที่จะให้นะ รู้กาลเทศะ นะคนนี้ควรให้อะไรเวลานี้ควรให้อะไรอะไรเงี้ยนะ นะ เลือกคนที่จะให้ด้วยนะไม่ใช่ให้พอให้แล้วแล้วให้แล้วเป็นประโยชน์ต่อเขาไหม ให้ไม่เป็นประโยชน์เขาก็ไปทิ้งไว้เฉยนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นลองไปสำรวจตรวจสอบนะชาวพุทธไทยเราเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องการให้ทานเราก็ยังให้กันไม่ถูกเลยไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของการรักษาศีลเจริญภาวนาหูแทบไม่กระดิก นะอะไรก็ไม่รู้ศีลเนี่ยภาวนายิ่งไม่รู้เรื่องเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นมามองว่านะทุกครั้งที่คิดว่าเราไปงานบุญเนี่ยนะอย่าเอาบาปไปไปแปดเปื้อน เรามีเวลาที่จะทำบาปเยอะแยะ นะ อย่าเอางานบุญเป็นข้ออ้างในการที่จะทำบาปนะ นะ มันไม่เมาก็ไม่สนุกสิมันก็จะคิดอย่างนั้น <laughs> นะ ไม่เมามันก็ไม่ ไม่อยากจะเข้าไปช่วยงานเขาอะไรเงี้ยมันจำเป็นด้วยเหรอ นะอยากเมาก็เมาไปใช่ไหม เวลาที่จะเมาเนี่ยเยอะแยะไปเวลาที่จะทำบาปเยอะแยะ แต่เวลาที่จะทำบุญเนี่ยมันมีน้อยชีวิตหนึ่งของเราแต่ละวันเนี่ยถามหน่อยเถอะในแต่ละวันเนี่ยเราทำบุญกี่เปอร์เซ็นต์ทำบาปกี่เปอร์เซ็นต์ต่อให้อยู่บ้านอีกอ่ะ พูดให้ลึกลงไปก็คือจิตเป็นบุญกี่เปอร์เซ็นต์จิตมันเป็นบาปกี่เปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวันเนี่ยนะ ทั้งวันฟุ้งซ่านทั้งวันเลยคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้โกรธเกลียดคนนู้นคนนี้เนี่ยอยากได้นู้นได้นี่ทั้งวันอย่างเงี้ยนะหรือเพลิดเพลินนี่กับโทรศัพท์มือถือทั้งวันเนี่ย ถามว่าใจมันเป็นบุญไหม มันหาบุญไม่เจอเลยบางทีทั้งวันไม่มีอะไรที่เป็นบุญสักนิดเดียวเลยบางทีนะ นะผ่านมาสิบปีสิบปีสามสิบปีเนี่ยมีชีวิตกันมาเนี่ย นะ บุญนี่มันได้สักปีนึงไหม <laughs> นะถ้าจะชั่งน้ำหนักในแต่ละวันเนี่ยนะ นะบุญมันได้สักกี่กิโลเนี่ยบาปเป็นสักกี่กิโลเอา นะถ้าจะเปรียบเทียบเป็นมาตรา วัดกันเนี่ยนะฮะ นะ มาตราชั่งตวงทั้งหลายเนี่ยนะฮะ นะ อะไรมันมากกว่ากันอะไรมันน้อยกว่ากันนี่ไม่ได้พูดเฉพาะชาวบ้านทั่วไปนะแม้กระทั่งในวัดเอง เราลองไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเองเลย นะ โดยว่าเราที่เรารู้อยู่แล้วนี่แหละอะไรคือบุญอะไรคือบาปเนี่ยนะ แต่ปัญหาคือเรามีสติสัมปชัญญะที่จะไปตรวจสอบตัวเองไหมล่ะว่าในแต่ละวันเนี่ยเราปล่อยให้ใจเป็นบุญกับใจเป็นบาปไปไหนมากน้อยกว่ากันไม่ได้เกี่ยวกับพระกับโยมเนี่ยนะ ไปคิดว่าพระเนี่ยจะต้องเป็นบุญมากกว่าโยม ไม่เกี่ยว นะ เพราะฉะนั้นนี้ตัวสติสัมปชัญญะจึงสำคัญแหละ นะสำคัญที่จะต้องเข้ามาตรวจสอบแหละ นะ สติเป็นตัวควบคุมนะสัมปชัญญะเป็นตัวตรวจสอบนะ นะตรวจสอบอะไรตรวจสอบจิตตัวเอง นะ ทุกครั้งที่มีอารมณ์มากระทบทั้งหลายเนี่ยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเราเคยตรวจสอบตัวจิตตัวเองบ้างไหม ในพอตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสถูกต้องอะไรเนี่ย ใจนึกคิดเรื่องราวต่างๆ ขณะนั้นใจเราเป็นบุญหรือใจเราเป็นบาปนะไปดูนะ เป็นบุญเป็นยังไงก็ปลดปลอดโปร่งโล่งเบา นะเป็นบาปเป็นยังไงก็เศร้าหมองขุ่นมัว นะวัดกันง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะ ใจเป็นบุญใจมันก็สว่างนะใจเป็นบาปใจมันก็ นะมืดมนแค่นั้นนะ นะทีนี้ถ้าเราไปสำรวจตรวจสอบตัวเองโดยบ่อยๆเนี่ย มีสติสัมปชัญญะที่จะเข้าไปตรวจสอบอยู่บ่อยๆมันจะทำให้เราไม่หลงปล่อยให้ใจมันจมอยู่กับอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น แต่ไปทำมากลายว่าแค่นั่งหายใจเข้านั่งหายใจออกเฉยๆก็เป็นบุญมากกว่าที่โยมไปวิ่งไปถวายสังฆทานด้วยซ้ำไป นะถ้าเราเข้าใจนะ นะ กวาดวัดอยู่ในบางทีเป็นบุญมากกว่าที่ไปทำอะไรไปสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์อะไรด้วยซ้ำไป นะสร้างพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรเงี้ยที่โยมชอบแห่ไปสร้างกันเนี่ยนะ นะ มันจึงเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องมานะดูที่คุณค่าของจิตของตัวเอง นะแม้ทั้งเรานั่งสมาธินี่เหมือนกันเอา สมมติว่าถ้าเรามีสติสัมปชัญญะพ่อสำรวจตรวจสอบดูจิตตัวเองเอ้ยเดี๋ยวมันฟุ้ง นะ ฟุ้งแล้วจมกับมันไหมล่ะถ้าฟุ้งแล้วไม่จมกับมันก็ใช้ได้รู้ทันมันอยู่ มันง่วงรู้ทันมันไหมล่ะถ้ารู้ทันใช้ได้ในแปลว่าขณะนั้นมีสติสัมปชัญญะอยู่ แต่ถ้าไม่รู้ทันจมสลึมสลือไปกับมันก็แปลว่าจิตขณะนั้นเป็นบาปละเป็นอกุศลละ จิตไม่ฉลาดแล้ว นะเวลามีโทสะมีราคะเกิดรู้ทันไหม ถ้ารู้ทันแปลว่าสติสัมปชัญญะทำงานอยู่สติสัมปชัญญะนั่นแหละเป็นตัวบุญ นะเป็นจุดเริ่มต้นของบุญทั้งหลายทั้งปวงเลยนะ นะ ขาดสติเมื่อไหร่นะไอ้สิ่งที่คิดว่าทำบุญอยู่นั่นกลายอาจจะกลายเป็นทำบาปขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม นะ อย่างวันนี้ญาติโยมมาบวชลูกหลานกันเนี่ยนะมาบวชเพื่อนมั่งมาบวชพ่อมั่งอะไรเนี่ยนะ นะจิตเป็นบุญหรือเป็นบาปล่ะ เอาเดินรอบโบสถ์ก็โอ้โหทำไมโบสถ์วัดนี้กว้างมาเดินสามรอบหอบ หืดขึ้นคอเลยอะไรเงี้ยนะจิตใจเริ่มขุ่นมัว โอ้ทำไมช้าจังเลยนั่งรอ เอาตังใส่ย่ามพระสักหน่อยเถอะไม่ลงมาสักทีทำไมบวชกันช้านะ จิตมันขุ่นมัวไหมล่ะหรือจิตมันปลอดโปร่งโล่งเบาอยู่ นะ วันนี้คนเยอะมากเลยเห็นไหม คนเยอะก็ขยะเยอะตามไปด้วยทีนี้เกลื่อนกลาดด้วยหมดพระก็ตามเก็บ นะตกลงนี่มาทำบุญหรือมาทำบาปนี่ไม่ต้องกินเหล้าเอาแค่ทิ้งขยะไม่ถูกที่ถูกทางเนี่ยนะเห็นกองใบไม้กูก็โยน นะคิดว่ามันเป็นกองขยะเลย ก็ไม่รู้นะ วางทิ้งเกลื่อนกลาดนี่นะ ตกลงได้มาทำบุญแล้วมาทำบาปนะ บางทีไอ้เรื่องง่ายๆเนี่ยเรากลับคิดไม่ออกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเนี่ย นะอันนี้ต้องไปสังเกตดูนะอันนี้ไม่ได้บ่นนะพูดด้วยเหตุด้วยผลให้ฟัง แล้วถ้ายอมไปปรับอย่างนี้ได้นะปรับจิตปรับใจตัวเองได้นะมันจะทำให้เราทำบุญแล้วมันได้บุญมากทำบุญทำน้อยแต่ได้มากน้อยแต่มากเราได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆใช่ไหมล่ะ บางคนทำมากแต่ได้น้อย นะเห็นขยันกันไปจังไปกราบพระเก้าวัด สังฆทานแปดวัดอะไรเขาก็ไม่รู้แห่ไปจัง นะตกลงว่าใจเป็นบุญหรือใจเป็นบาปนี่ต้องไปตรวจสอบใจตัวเองบ่อยๆ นะแต่ที่ถ้าเกิดเราได้ฝึกสติสัมปชัญญะอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ เราจะเห็นเองว่า นะ ใจมันอยากทำบุญ นะมันอยากจะทำบุญบ่อยๆแล้วทำไม่ใช่ทำแบบ โลภบุญนะ อยากจะได้บุญเยอะๆนะอ๋อต้อง วัดนี้เป็นพระอริยะแห่กันไปทีเนี้ยอันนี้ก็ทำด้วยความโลภนะอยากจะได้บุญเยอะๆอริยะแล้วไง นะ นะอริยะก็ท่านก็ พ้นทุกข์ไปเฉพาะตัวท่านแล้วแล้วเราเป็นไงเราก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิม นะ อันนี้ไปสังเกตดูนะ โอ้ยองค์นี้ไม่น่าศรัทธากูไม่ทำอันนี้ เจาะจงองค์โน้นองค์นี้เห็นโยมชอบมาทำอย่างนั้นอยู่บ่อยๆนะมันลองไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเองบ่อยๆนะบุญก็มันจะได้เป็นบุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะ เวลาทำบุญเนี่ยนะ นะแล้วเวลาจะทำบาปบางทีมันเลี่ยงไม่ได้ชีวิตฆราวาสเนี่ยนะฮะ นะปวกขึ้นบ้านอย่างเงี้ยบางทีมันก็เลี่ยงยากนะ นะ บางทีมันเลี่ยงไม่ได้แต่อย่างน้อยการที่เรารู้ว่าอะไรคือบุญอะไรคือบาปเนี่ยมันจะทำให้เราระมัดระวังตัวเองมากขึ้น จะทำบาปยังไงให้มันบาปน้อยที่สุดอย่างนี้เป็นต้น นะจะทำบุญยังไงให้มันได้บุญมากที่สุดเนี่ยมันจะเข้าใจขึ้นมานะอันนี้ก็อยู่ อยู่ที่ระดับของจิตใจของตัวเองแล้วเรามีปัญญามากน้อยแค่ไหน มีสติสัมปชัญญะมากน้อยแค่ไหนนะถ้ามันมีสติสัมปชัญญะมากพอเนี่ยมันก็จะช่วยให้ นะทุกการกระทำนั้นนะก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเอง นะแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับสังคมด้วยทั้งสองด้านให้มันไปด้วยกัน นะ นะทุกครั้งที่เราทำดีทำสิ่งที่มันเป็นบุญจริงๆเนี่ยแน่นอนนะมันส่งผลต่อคนรอบข้างไปด้วย นะเวลาใจเราดีสังเกตดูแล้วกันนะ เวลาใจเราไปทำบุญมาใจมีความสุข ปีติเบิกบานเนี่ยมันมีเมตตาโผล่มาด้วยสังเกตไหมมันเห็นใจคนนั้นคนนี้มันมีเมตตาคนนั้นคนนี้มันอยากจะช่วยคนนั้นคนนี้ขึ้นมาแต่ถ้าเกิดใจเราเป็นอกุศลนะ มันเห็นแต่แง่ลบไปหมดคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีเลยนะ นะ มันได้ยินอยู่บ่อยๆคนเป็นนักปฏิบัติธรรมแต่ทำไมจิตใจชั่วร้ายชอบจับผิดคนโน้นคนนี้ ปฏิบัติอะไรอยู่ก็ไม่รู้ไอ้ที่แห่ไปปฏิบัติกันอยู่นั่นเดี๋ยวก็ไปเข้าคอร์สวัดโน้นวัดนี้ นะแต่คุณภาพของจิตไม่มีอะไรดีขึ้นกว่าเดิมเลยบางคนเป็นอย่างนั้น แค่ได้ภาพของเป็นนักภาวนาแค่นั้นเอง ใส่ชุดขาวนั่งสมาธิ อะไรเงี้ย ดูดีนะ นะแต่ว่าข้างในดีด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะ หน้าน่ะดีอยู่แต่ใจดีหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องไปสังเกตดูตัวเองอยู่บ่อยๆนะถ้าเราสังเกตเห็นแล้วก็จะไม่ติดอยู่ใน คำว่าบุญหรือบาป ตามความ ตามชุดความเชื่อของเราที่มันอยู่ในหัวที่มันฝังหัวเรามานานนะ นะทำบุญจะต้องทำอย่างนี้ นั่ง การภาวนาจะต้องมานั่งสมาธิอย่างนี้อะไรติดอยู่ในกรอบแคบๆอย่างเงี้ยมันไปไม่รอด นะ นะเพราะฉะนั้นลองไป เรียนรู้ทำความเข้าใจ กับตัวเองให้ดีๆเถอะนะ นะ เวลาที่เราจะทำบาปนั้นมันเยอะอยู่แล้ว นานๆจะได้มีมาบวชพระเขาสักทีนานๆจะได้ไปทำบุญที่โน่นที่นี่สักทีก็ให้มันเป็นบุญจริงๆ ไม่ใช่ไปแล้วก็ยังอุตส่าห์ไปทำบาปเพิ่มขึ้นมาอีกนี่นะ นะเลยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยทีนี้ มาก็เสียประโยชน์ นะ เหมือนที่เขาเป็นข่าวกันอยู่นะโอ้อุตส่าห์ไปทอดผ้าป่านะทำไมรถคว่ำบางคนนะไม่คว่ำยังไงมันเมากันทั้งคัน <laughs> ร้องเพลงเฮ้เฮ้ไปตลอดทาง รถไปตกข้างทาง นะตายแล้วหลายคนเนี่ยอุตส่าห์ไปทอดกฐินทำไมบุญไม่เห็นส่งผลบุญอะไรเนี่ยนะบุญหรือมันบาปมากกว่ากันเนี่ยก็ลองไปดูนะ นะ บุญนะส่งผลเป็นความสุขนะยิ่งทำบุญยิ่งมีความสุขมันต้องเป็นงั้นดิ ทำบุญทำไมใจไม่มีความสุขเลยแต่มันบางทีเราอาจจะสนุกอะแต่ว่ามันไม่ได้สุขอย่างเงี้ย สนุกกับสุขมันคนละเรื่องกันนะไปดูให้ดีนะ นะอันนี้ก็ฝากโยมไว้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน